มาดูวิธีแพ็คปลาทูกัน อุปกรณ์ก็มี นี่ฟิล์มข้างในเป็นฟิล์ม นี่ ฟิล์มขนาด1 ฟุต กล่องใส่ฟิล์ม ซื้อตามท้องตลาด โฟม อันนี้โฟมขนาดกลาง JT 53ใช้กับปลาพวก ไซส์68ปลาไซส์68ปลา6ถึง8ตัวต่อกิโลอันนี้ ปลา6ตัวถึง8ตัวต่อกิโลเขาเรียกปลาไซส์68เอาวิธีการแพ็คใส่มา ปลาออก ดึง พัน ดึง ปื๊ด เสร็จแล้ว แป๊บเดียวจัดปลาให้สวย เสร็จแล้ว ง่ายนิดเดียว วันนี้ขายปลา64เข่ง ปลา64เข่งก็เท่ากับ ปลากล่อง20กิโล2กล่อง ปลา2กล่อง ปลา2กล่องได้64ตัว64เข่ง นี่64เข่งนี้ แล้วขายเราใส่เป็นโฟมไปขาย ใส่โฟมไปขาย เข่งพวกนี้ ล้างให้ดีใช้ได้อีกอย่าทิ้ง ปลาสวยๆ หน้านี้ปลาไม่แพง ปลาถูก แต่ราคาปลาทูที่เราไปขายไม่ลด ขึ้นแล้วขึ้นเลย หน้านี้กำไร ขายปลาทูหน้าร้อนกำไร ปลาทูหาง่ายหน้านี้ แต่ถ้าเดือนไหนประมาณเดือนพฤษภาคม เขาจะห้ามจับปลาทู ถึงตอนนั้นปลาทูจะแพง ห้ามจับ3 เดือน พฤษภามิถุนากรกฎา3 เดือนนี้ห้ามจับ ปลาทูออกไข่ คือ3 เดือนเดือนไหนเนาะแต่รู้ว่า พฤษภานี่แหละเดือนหนึ่งแหละ ปลาทูขายง่าย กำไรด้วย64 เข่งนี้ขายแป๊บเดียวประมาณ2 ชั่วโมง เพราะมีลูกค้าประจำ เรามีลูกค้าประจำ ขายปลาทูตอนแรกลำบากหน่อย เพราะยังไม่มีใครรู้จักเรา ต้องให้ผ่านต้องสู้ให้ได้อย่างน้อย2 เดือน ต้องให้ผ่าน2 เดือนนี้ให้ได้ ถ้าผ่าน2 เดือนได้แล้วก็สบายแล้ว ทำอย่างสม่ำเสมอ ไปขายอย่างสม่ำเสมอ นัดเวลาเขาเลย ว่าจะไปวันไหน สบายสบาย64 เข่ง อย่างน้อย800ขึ้น กำไร อย่างน้อย800ขึ้น64 เข่งเนี่ย เพราะตอนนี้ช่วงนี้ปลาทูมันถูก ตัวปลาทูมันถูก แต่พอเราไปขายปลาทูยังแพงเหมือนเดิม ต้องฝึกไว้ เดี๋ยวเย็นนี้จะพาไปขายปลาทู ไปด้วยกันเนาะ เอาแค่นี้ก่อนวันนี้อันนี้ เดี๋ยวตอนตั้งราคา เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ตอนนี้แพ็คก่อน โอเคเนาะ แค่นี้ก่อน อ้าว แพ็คเสร็จแล้ว แพ็คเสร็จ ขั้นตอนต่อไปก็จะไปขายแล้วแหละ เดี๋ยวคุณยายเขาจะมาใส่ราคา ว่าจะขายในราคาเท่าไหร่ ปลาทูสวยๆ ราคาที่เราเดินขายกับท้องตลาด ท้องตลาดจะแพงกว่า เราเดินขายจะถูกกว่า เพราะฉะนั้นเราจึงได้เปรียบ เวลาเราเดินขายเราจะได้เปรียบ อ้าว ได้เวลาแล้ว 4 โมงเย็น เหลือแค่นี้แหละ เหลือ 15 เข่ง คุณยายเข้าไปหมดเลย คุณยายเข้าไปเท่าไหร่อ่ะ ทั้งหมดมัน 64 เนาะ คุณยายเอาไปเท่าไหร่ 40 กว่าแหละ นี่ ก็ให้คุณลุงคุณตา 15 เข่ง มันต้องรีบมาดูวัวด้วย ให้ขายน้อยๆ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวไปเจอกัน ไปขายปลาทูกัน โอเคครับ โอ้ มีกี่ราคานี่ สองราคาเนาะ อันนี้ 40 อันนี้ 45 ต้นทุน 32 บาท ปลาตัวเนี้ย ต้นทุน 32 บาท คุณยายก็มีแต่ตัว 50 55 60 คิดดูแล้วกัน ต้นทุน 32 บาท กำไรเท่าไหร่ โอเคนะ ไปแล้ว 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 ขายปลาทูแล้ว 15 เข่ง 4 โมงกว่าแล้ว โอเค แค่นี้แหละ ยาย ปลาทูมาแล้วยาย
เออ น้ำใส่หน้ากัน
ยาย ปลาทูยาย ให้เรียกยายก่อน โอ้ ยายมาแล้ว มายายปลาทู เดี๋ยว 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 เดี๋ยวตาหยิบให้ยาย
ตาหนูอยากหยิบ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตาหาให้ยายก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวก่อน ยายอย่ามันเข่งใหญ่ ใบเข่ง ยายเอาสามเข่ง
หนูก็เห็นอยาก
อะไรยายจงยายจงปลาทู
ไปกันที่อ่ะ ไอ้น้องไม่ติดมันตาน้องไม่ติดตรงนั้นน่ะ
ครับเว้ย ยายจงว่าอะไรยายจงมากิน ทอมปลาทูครับ
มันตาน้องไม่ติดตรงนั้นน่ะ
โอ้นกยังอยู่เนอะนกยังมันตายแล้ว เจ๊
ไอ้ตามันนกยังไม่ตาย
ฮะ
นกมันจะกระดึบอยู่น่ะ
จะดิบเหรอ
ขาหน้าขามันหักเลย
อะไรใหญ่
ตาขามันเป็นอย่าง
เรืออยู่
เคยจ้องจะเนียง
นั้นน่ะ นก
อ๋อมีแล้ว
นะสวยๆ
นี่ มันไม่ให้คน
ครับ45 บาท โอ้ ปลาทูครับ ไปไหนหมด
มันอยู่ที่บ้าน
เออ นู่นใหญ่อยู่นู่น ปลาทูมาแล้ว ปลาทูสวยๆเหลือ5 เข่ง5ไอ้45อนุ40
อันนั้น40
ให้มาให้แมวให้แมว
มา
คนนี่แหละกินหรือไม่เอาตัวใหญ่
คนตัวนี้แหละสำคัญตัวนี้แหละ จ้ะ
เอาตัวใหญ่
อยู่อ่ะ
45 2 อันเนาะ
จ้ะ
เอา 45 2เนาะ
จ้ะอย่าปีเต้าจ้ะ กับพ่อมากลูนตังปรำรวย
เออ ครับเดี๋ยวผมไปมาทอนให้
เจ๊ขนาดเลยยมแน่มาเลยปู่
ตัง500
ยมเม่นอย่างกี้โอ้ยยมตวนเนาะ
เออ โอ้เลิกเคยไม่ยอมเลิกเรานี่เนาะ
สุดยอดเลย
ไปตองไป เดี๋ยวกลับมาคืนไปบ้านยายตุยาย
ตาไปไหน
ติ